ลืมอ่าง เบิ่ง ข้าวเหนียว แซ่บ ตำบักถั่ว ถั่วก็จากสวน ผักก็หลายเด้ นี่ใบงา ใบงา เขือ ผักสวนนั่นล่ะ ปลูกเอง อิหยังก็ปลูกเองเบิดซุอย่างล่ะ อีนี่ แซ่บ ใบนี้หอม หอม หอมคือแมงแคง หอมคือแมงดานี่เด้ เป็นยาพร้อม กินผู้เดียวตำน้อยๆ บ่ต้องตำหลาย แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี คำน้อยๆ คำใหญ่โพด คันตำหลายมันสิกินบ่เบิด ตำน้ำ ถั่วก็ปลูกเอง ข้าวเหนียว แซ่บแซ่บ ต้นหอมบ่กินเผ็ด ต้นหอมนำ ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยกินหรอก นี่ จากเอื้อยผู้หนึ่ง เพิ่นพากินก็เลยติดใจ กินกับป่นกับลาบก็ได้เบิดเด้ ตำบักหุ่ง ใบหน้าเกาหลี แม่นบ่บุ เว้าถูกบ่บุ แต่ว่าคนเกาหลีก็กินเด้อ คนจีน คนจีนก็กิน แซ่บเนาะ กินข้าวผู้เดียวก็แซ่บ <laughs> มาเด้อ เผ็ดพอดีเลย บ่ใส่บักพริกหลาย แซ่บ ผักก็มันหลาย ถ้ามันเข้าเบิด แต่มันสิกินข้าวเบิด แซ่บ สิมาอีกหนึ่ง มื้ออื่นกินผู้เดียว แซ่บ ยังบ่หลาย ทำเลยค่ะ จ้ำน้ำก็แซ่บ มันบ่เค็ม มันพอดี มันบ่ส้มบ่หยัง มันพอดีเลย เปลี่ยน มันอ่อนไปเบิดเลย ก้านมันก็ได้ กินเบิดก้าน มันอ่อน เผ็ดแล้วเด้ เริ่มแล้ว หว่างหนึ่งนี่ว่าบ่เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว ว่าปลอดสารพิษขนาดไหนเบิ่งเลย หนอนจ๋อ มันชอบกิน กินไปก่อนคน นี่ล่ะปลอดสารพิษ บ่มียา บ่มีสารเคมีหยังเลย เกิดขึ้นเอง หดแต่น้ำ ประเทศนี้มัน เขาเจ้าอนุญาต อนุรักษ์อันสัตว์พวกแมลงตั๊ว ใช้ยาอิหยังแฮงก็บ่ได้ ย้านมันไปฆ่าอันผึ้ง ย้านผึ้งตาย ครับ เริ่มเผ็ดแล้ว หอมหอม ใบงา มันสิมีสีเขียวกับสีจั่งซี้ล่ะ สีแดงๆ ข้าวสิเบิด แซ่บหลายข้าวสิเบิดติบ เหลืออีกจักหน่อย หวาน บักเขือธรรมชาติ ปลูกเอง มันสิหน่วยน้อยจักหน่อยเนาะ บ่ได้บำรุงมันหยัง ยาก็บ่ฉีด ก็แซ่บ ผัก ผักอันนี้คำใด หอมบาดนั้น เพิ่นให้กินกับป่นแซ่บ ว้าย เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ บ่ได้เอาน้ำมาเผ็ด แซ่บบ่มีวันสิ้นสุดเลยตำบักหุ่ง มักกว่าตำบัก บ่แม่นตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักถั่ว แซ่บบ่มีวันสิ้นสุด กินคำใดแซ่บคำนั้นจนตอนสุดท้าย มักตำบักถั่ว ข้อยมักตำบักถั่วหลายกว่าตำบักหุ่ง รองลงมาก็อันดับสองก็ตำบักแตงเด้ ตำบักหุ่งอันดับสาม บักถั่วอันดับหนึ่งก็มัก มันแซ่บ แซ่บไผแซ่บมัน มักไผมักมันเนาะ พอดีกิน บ่ต้องตำหลาย พอดีกินเลย ตำหลายกินบ่เบิดเสียดายเนาะ จืดไปเด้ คันเหลือจืดเด้ กลับมากินอีกก็จืด แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ แช่ช่องฟรีซก็บ่ได้ แนวจั่งซี้ เผ็ด โอ้ย สิเซาแล้วล่ะ มันก็สิเบิดพอดี ข้าวก็สิเบิด อันนี้ก็สิเบิด อิ่มก็เซาแล้วแหม กินหลายสินอนบ่หลับ มันสิอืด ยามกลางคืนเด้อตอนนี้ อืดแท้ กินเบิดนี่ก็อิ่มคักนั่นแหละ นอนก็บ่ได้ แน่นท้อง คำสุดท้ายแล้วล่ะ ไปแล้วเด้อบัดนี้ แซ่บหลาย มื้อนี้เมนูนี้สุดยอด เผ็ด นี่แหละ ไปกันเด้อบัด